สวัสดีครับ ก็วันนี้มีลูกค้าให้ผมจัดชุดคาราโอเกะให้นะ งบประมาณไม่เกินหมื่นสี่นะครับ ลูกค้าก็อยากได้ตู้ สิบห้า นิ้วนะครับ เพื่อความดังกว่าเดิมนะ ชุดนี้ไม่เอานะจะเอาชุดนี้นะ นี่ชุดใหญ่นะ ก็นี่นะครับที่ผมจัดให้ลูกค้านะครับ ก็ หมื่นสี่ ก็ตู้ สิบห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ Power Mix สามร้อยห้าสิบ วัตต์หนึ่งตัวนะ ตัวนี้นี่ เอฟเฟกต์แท้นะครับ ดูนะครับ สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอฟเฟกต์แท้นะครับ สวัสดีครับ ทดสอบ ถ้าเป็น Echo มันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ แต่อันนี้เป็นเอฟเฟกต์นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ ชุดนี้ หมื่นสี่พัน นะครับผม หรืออยากได้อุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมก็มาเลือกที่ร้านเราเลยนะครับ ไม่ใช่ร้านผมหรอกครับ ร้านแม่ผมเองนะครับ ผมเองขายของให้บริษัท อยู่นะครับ ไม่ได้มาจัดชุดแบบนี้เท่าไหร่นะครับ โอเคครับผม